โอ้โหด่าน เฮ้ยเบลมันปอปอไปขึ้นไอ้เหี้ยโปมันเกิดกับเราแล้วเนี่ย แม่งเกิดปุ๊บแม่งไปเข้าไปหวดเลยมันโป ไอ้เหี้ยแม่งเดือดเราเกิดกันอยู่มุมมุมกล้องยังหันอยู่เลยแม่งหวดปัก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 เลยสัตว์
ซารีน่าตัวเดิมปะวะมันเอามันแค้นปะวะ ถ้าซารีน่าตัวเดิมนี่ใช่เลยนะ มัน feel แบบไอ้เช่นนี่โปรอ่ะ <laughs> มันเอาโปรมาสู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยมุมกล้องกูยังหันไม่สุดเลยไอ้เหี้ยแม่งหวดแบบปุ๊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 บเลยสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวมัน โป๊โป๊ไม่ขึ้นไอ้เหี้ยโป๊ มันเกิดกับเราแล้วเนี่ย
เออเจอโปรชนโปรเนี่ย
โปรชนโปรเว้ยทุกคนเดี๋ยวดูโปรชนโปร
โอ้ยเสียบุ บุคลากรหนึ่งหนึ่งคน
อย่างเหี้ยเลย
อะไรจู๊อ่ะ
แม่งมุมกล้องเรายังหันอยู่เลยเหี้ยแม่งหวดแบบปุ๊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 บเหมือนเดดเบสเลยสัตว์ ไม่ได้เล่นนานมีไรตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่ เกมเหี้ยแว่นนี่ เอ้ากูกดผิด นี่ไงกูปาระเบิดไหนมั่วกูจะใช้กล่องไอ้เหี้ยแล้วนั้นนี่มือถือระเบิดอยู่
โอ้พ่อมึงอะไอ้เหี้ย มันขั้นหน้าต่างแบบโคตรขั้นหน้าต่างแบบโคตรเหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มึงดูแม่งพังไม้ได้กัน
<laughs> ไม้พังก่อนด้วยเฮียแอนิเมชันค่อยตาม
เออไว้ฟังก่อนไอ้เหี้ย ไว้สัตว์ไว้สัตว์วิ่งไวแล้วเหี้ย ไม่ได้ตามมา
หวดอยู่ดีว่ะเฮีย
แค้นจริง ไอ้เหี้ยแค้นจริง
มันเอาคืนซารีน่าเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้ยมันหวดกู ไอ้สัตว์เอาอุ้มกูเลย
มึงไปฟอร์มันไง
มันก็ห้ามพูดหลายอย่างอยู่ครับ
อเล็กซ์ donate มา ยี่สิบ บาท เกมดี
ไปไหนวะ
เกมกากอะเดอเล็กขอบคุณนะครับแตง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 ขอบคุณครับขอบคุณครับอเล็ก
ชั้นบนน่ะ มีชั้นบน
ไอ้หมาพี่ไอ้เหี้ย โอ้ยโหมึงมามึงก็ซัดกูเลยนะไอ้สัตว์ เข้าแล้วปิดมุมปิดมุมแล้วบอลระเบิดบึ้ม กูไปกูไป มีฮิตทีเลียด้วยแต่มึงเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะมาหาพี่อีกแล้ว
อยู่กลางแบบอยู่ไปกำลังวิ่งไปซ้ายเอ้ย อยู่กลางแบบพี่
สวัสดีครับ ลงมาโฟส
ลงมาไปลงลงมาลงมา มีไม้ไหม เอาผมวะ
เฮ้ยมันไปไหนแล้วไม่รู้ว่ะ
เชี่ยไม้อยู่ไหนหมดวะเนี่ย
อ้าวแล้วยี่นั้นตายได้ไงอ่ะแห้งเหรอ
แห้ง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เชี่ยมันกระโดดได้ด้วยโคตรเหี้ย เชี่ยมันกระโดดได้ด้วยไอ้สัตว์ เชี่ยเชี่ยตัวแม่งเด่งๆเนี่ย โอ้ยเหี้ย What the fuck
อยู่ไหนโฟสข้างบนแล้วเหรอ
อยู่ข้างล่างพี่
พาไปตู้สองตู้ที่โฟสวิ่งผ่านมาได้มาเมื่อกี้ไอ้ข้างๆที่รับพี่ปั่นอยู่
พอหนึ่งมันกระโดดอยู่ตรงผมที่เชี่ยมันนะ
โดดตู้ใส่โปรแล้วหน่อย
ไอ้เชี่ยโคตร ไอ้เชี่ยมันกระโดด ตรงที่ปั่นใช่ปะ
ใช่ที่ตรงที่เราวิ่งผ่านกันเราวิ่งด้วยกันเมื่อกี้
หนึ่ง ไหนวะ ผมไม่ถึงที่แม่งว้ามาเลย
เดินผ่านกูดิมึงเดินผ่านกูดิมึงว่า
กูพี่มันมันมัน speed มาแล้วพี่ speed ไปบนแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ใช่อยู่อยู่ชั้นบนแล้วตอนนี้ เชี่ยไปขึ้นกระโดดได้กูจะหลุด มันกระโดดพาผมไปความแบบลงไปใต้ใต้ดินพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่า warp ดิ warp มันไม่สนุกไล่ธรรมดาดิ เดี๋ยวแม่งกระโดดมึงดูแม่งกระโดด
เฮ้ยเอาไปส่งเอาไปส่งน่ะส่งออกน่ะ
แม่งกระโดดแม่ งกระโดดแม่งกระโดดแม่งกระโดดมึงดูแม่งกระโดด
ไหนอยู่ไหนอะ
กูออกเดี๋ยว
มันพามันออกประตู
ไอ้เหี้ยกูกูไม่อยากออกกูไม่ถึงกูออกเดี๋ยวกูโดนแบนกูไม่ออก กูไม่ออก กูไม่ออกกูไม่ออก
กูออกกูจะออกกูจะออก
กูไม่ออกกูไม่ออก
กูอยากออก
ไม่เครื่องแต่ไม่เครื่องปั่นเสร็จแล้วออกได้ไงมึงดูไม่กระโดดเลย ไม่ออก
เออ
อยู่ประตูไหนขวาล่างเหรอ
ใช่พี่ ประตู เอ๊ย บ้านเล็กซ้ายล่าง ประ ประตูอยู่ขวาล่าง <chuckles> เฮ้ย มึงจะพากูไปไหน กูจะออก เดี๋ยวกูออก ไม่ กูอยากออก
ไม่อยากออกกูไม่อยากออก
คือ
ไอ้เหี้ยกระโดดซะด้วย
<laughs>
นี่โดนกูบล็อกนี่ นี่ นี่ โดนกูบล็อก
บอกไม่ออก
นี่ไปไม่ได้ออกไม่ได้
กูไม่ออกเอาดิเอาดิ
เออ มันจะมุด มันจะมุด มุดเอา <chuckles>
บอกไม่ออกมึงจะลอยไม่ได้หรอกอ้าวไปแล้วมุดแล้วไอ้เหี้ยมุดไปไหนแล้วเนี่ย
อ้าวเหี้ย
ลงไปใต้ดินลงผมลงไปใต้ดินกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยกูอยู่ใต้ดินไอ้เหี้ย
เกมนี้นี่ต่อยังไงแม่งก็แฮกก็เยอะอยู่ดีครับไอ้สัตว์ มันแบนด้วยไม่ใช่ว่าไม่แบนมันแบนนะแต่เพียงแค่แฮกไม่เยอะ
เอาให้
มันน่าจะส่งมาปั่นไฟมั้ง
เออ อ้าว โดนกูกูโดนขังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เหี้ยแล้ว ไอ้สัตว์กูโดนขัง ไอ้เหี้ย อ้าว
เกมนี้
<laughs> แม่งจับกูขังกรง ไอ้สัตว์
เหี้ยออกไปได้ด้วยไอ้สัส
ไอ้หัววะหมากูเลยไอ้สัตว์นี่
เย็ดแม่
โอ้โหโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยกูติดไอ้เหี้ยกูติดคุกไอ้เหี้ยกูติดคุกไอ้เหี้ย
ไม่เข้าไม่เข้า
<laughs>
อ่าได้ไอ้สัตว์นี่เอากูติดคุกไอ้สัตว์ซื้อซื้อข้าวผัดไว้กูด้วยนะไอ้เหี้ยโอเลี้ยงด้วยนะมึงอ่ะ ซื้อไว้กูด้วยมึงอ่ะมึงอ่ะซื้อไว้ไปซื้อข้าวไว้กูด้วยเออกูซื้อมาไอ้สัตว์ <laughs> อย่างนี้อะไรไอ้สัตว์ มึงไปซื้อข้าวมาส่งกูด้วยไอ้สัตว์ มึงไปซื้อข้าวซื้อโอเลี้ยงมาส่งกูด้วย เกมโคตรดีเลยว่ะ ไม่จับขังกงไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย ไปไอ้สัตว์มึงเอา
อ้าว ไปไหนอะ
มึงเอาหัวเรือของเตยมาอยู่อย่างนี้ได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวออกออกมาแล้วมีเรื่องเล่าวะเนี่ยไอ้สัตว์
เราไปส่งประตูไปส่งประตู
มึงเอาหัวเรือเดดบายมาขังขังเหรอไอ้สัตว์ กูยังไม่ได้ทำผิดกฎหมายเหี้ยอะไรเลยมึงเอากูมาขังเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มันมาแล้ววะมันมาแล้ววะ มันไหนแล้ววะ อ้าวไอ้เหี้ย กูดิ้นแม่งไปเอาไว้ส่งซะไอ้เบ๊ เบ๊กูมึงอะไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูเจอกับเหี้ยอะไรอยู่ กูไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่มีทางออกพี่เอกไอ้
อ่ะแล้วออกยังไงอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่นี่ที่ไหนเนี่ยเกม
โอ้ยเหี้ย
อ่ะแล้วทางออกคืออันไหนคือทางออกอะไอเวน
เหี้ย
อย่างนี้เลยสัตว์
มันต้องเปิดประตูก่อนไอ้เหี้ยหรือเปล่า
มันเปิดประตูให้กูดิ ไอ้เหี้ยเอา เปิดเออไอ้เบ๊ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย ออกมันออกไม่ได้เลยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยการต้องขับไปออกไว้ม้วนไว้
<laughs>
การต้องกลับไปม้วนไว้ไอ้เหี้ย report แม่งด้วยไอ้สัตว์
ไปก่อนมึงไงสัตว์
แฮกเกอร์ report ซารีน่าด้วย แฮกเกอร์ มันเซ็ตปั่นจริงว่ะซารีน่า แต่ตัวแม่ง warp
report แม่ให้หมดครับทุกคน
ฝากกดฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ